สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยเลย ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Natthporn 25 นะคะ ห่างหายจากการทำคลิปไปนานมาก วันนี้นะคะเราก็กลับมาทำคลิปแล้วนะคะ ก็ตามหัวโจทย์ชื่อคลิปเลยนะคะ ว่าวันนี้จะมาบอกนะคะว่าตอนนี้ไอ take ฮอร์โมนอะไรอยู่ ซึ่งจากคลิปก่อนนะคะ ทุกคนไอไปเผลอลบค่ะ เราไม่สามารถกู้คืนได้ก็เลยต้องมาทำคลิปใหม่นะคะ มุมข้างหลังอาจจะรกมากเลยนะคะ ทุกคนไม่ได้รกหน่อยเลย เราจะมาพูดถึงฮอร์โมนที่ไอทานอยู่ทุกวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะทุกคนเอสโตเฟมนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเอนโดคัวนะคะสองตัวนี้นะคะที่ไอทานอยู่ก็มีเป็นเอสโตเฟมแล้วก็เอนโดคัวนะคะ ส่วนเจ้าตัวเอนโดคัวไอก็จะทานหนึ่งส่วนสองค่ะทุกคนเอสโตเฟมก็จะทานวันละสองเม็ดนะคะไอเองก็ห่างหายจากการ take ฮอร์โมนไปจริงๆอ่ะสามปีค่ะทุกคน แล้วก็กลับมา take รอบนี้นะคะ ก็ต้อง take ให้กับตัวเองหนักนิดนึง รอบนี้ก็จะกินระยะเวลาประมาณไปตลอดเลยนะคะ ไอจะทานเอสโตเฟมกับเอนโดคัวนะคะ ตลอดหกเดือนค่ะทุกคน จากนั้นก็จะมีออฟฟิล์มละมุนเข้ามานะคะ เมื่อก่อนไอเป็นคนที่มีสิวเยอะมากนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็คือเหลือแค่รอยสิวเก่าแล้วนะคะ คลิปนี้ก็มาบอกแค่นี้นะคะ ทุกคนว่า take อะไรอยู่ สำหรับคลิปหน้าอยากให้ไอทำคลิปอะไรเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะคะ อ๋อ ลืมบอกเอสโตเฟมกับเอนโดคัวไอสั่งร้านพี่โป้งนะคะ ตรงนี้เลยค่ะทุกคน แอดไลน์เข้าไปสั่งได้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ